ใหม่เลยค่ะ เกิดจาก
อ่าก็คืออันเนี้ยมันเป็นภาวะของ เขาเรียกว่า ขณะที่เราดูแลผู้ป่วยเนี่ยเราจะมีความเครียดความกังวลความเร่งรีบใช่ไหมคือมันมันมันต้องปรับอารมณ์ตามผู้ป่วย
ค่ะ
แล้วทีเนี้ย
ค่ะ
เลือดของเราเนี่ย ปกติเลือดของเราเนี่ยถ้าเราไม่ไม่ได้รับการกระทบกระทั่งทางอารมณ์เนี่ยมันก็จะจะจะไม่รู้ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงของเลือดลมมันจะไม่สวิงมันจะไปเสถียรของมันไปเรื่อยๆไหลไปของมันจะเป็นธรรมดาแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันกระทบกระทั่งทางอารมณ์เนี่ยมันจะมันจะเหมือนน้ำเดือดอะ ตอนที่มันไม่มีอะไรกระทบมันก็นิ่งแต่พอตอนกระทบมันก็ฟึบขึ้นมามันก็คือภาวะของเลือดที่มันเป็นกรดเลือดเป็นเป็นเออเลือดมันเป็นฟอง
ค่ะ
เราเรียกว่าเลือดเป็นฟอง ทีนี้พอเลือดเป็นฟองไปนานๆมันก็เกิดการเกิดกำเดาก็คือเกิดความร้อนอยู่ในร่างกายของเราสูงขึ้นปกติในร่างกายของเรามันจะอุ่น แต่ทีเนี้ยพอมันมีภาวะความเครียดหรือหรืออารมณ์ที่มันหงุดหงิดนี่แหละมันจะมันจะทำให้เลือดของเราเป็นกรดเร็วขึ้น
ค่ะ
ทีนี้พอเลือดมันเป็นกรดมันส่งเลี้ยงหัวใจไม่ได้ มันเข้าไปที่หัวใจไม่ได้เพราะว่าอ่าลิ้นหัวใจเรามันจะปิด ลิ้นหัวใจหัวลิ้นหัวใจห้องขวามันจะปิดเพราะว่ามันเป็นเลือดที่มันเป็นกรดมันจะปิดมันจะไม่รับมันจะกลายเป็นลมที่เข้าไปมันก็เลยเสียดหัวใจแต่เลือดที่มันเสียเนี่ยมันไปฟอกที่ปอดเราไม่ได้มันก็เลยออกทางจมูกขวา
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันกลายเป็นเลือดกำเดาที่ออกทางจมูกขวาก็คือเลือดจากหลอดเลือดดำของเรา ก็คือหลอดเลือดดำก็คือเป็นเลือดที่มีทั้งสารอาหารและเป็นทั้งเลือดเสียที่อยู่ในร่างกายของเรา
ค่ะ
ยิ่งยิ่งผู้หญิงเนี่ยเลือดเสียจะเยอะกว่าเพราะว่าผู้หญิงต้องฟอกเลือดทุกๆเดือน ถ้าเราไปอาบน้ำแล้วนอนเราไปกินของเย็น หรือเราไปทำให้ระบบท้องของเราเนี่ยเกิดความเย็นขึ้นมา มันขาดขาดขาดความอบอุ่นขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะทำให้เลือดของเราก่อตัวเป็นลิ่มเป็นก้อน พอมันไหลเวียนมามันก็จะอุดตันไปทุกร่างกายเราก็จะปวดเมื่อย ทุกครั้งที่เราตื่นนอน
ค่ะ
นั่นแหละทีนี้วิธีแก้ก็คือ พยายามเปลี่ยนพฤติกรรมก็คือเลิกอาบน้ำเลิกอาบน้ำดึกคือถ้าเลิกงานดึกปุ๊บไม่ต้องอาบเลยค่อยอาบตอนเช้า นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่อยอาบเอาตอนเช้าแล้วก็ไม่สระผม นะคะห้ามสระผมกลางคืนเด็ดขาด
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้คือน่าจะเป็นจากภาวะเลือดจางเพราะว่าเลือดมันจับตัวเป็นริ่มเลือดแล้วมันก็คือไม่สามารถส่งไปเลี้ยงในเซลล์ได้ฉะนั้นเราต้องเพิ่มเกล็ดเลือดเข้าไปใหม่ก็คือต้องกินอาหารที่มีรสเขาเรียกว่าเผ็ดร้อนสุขุมก็คือกินอาหารที่ใส่กระเทียมใส่พริกไทย ถ้าที่ญี่ปุ่นก็กินโซจูหรือกินอ่า สาโทก็ได้แต่ว่าต้องกินแบบแบบอาจารย์อาจารย์พ่อให้กินอ่ะ
ค่ะ
ปรุงต้องใส่น้ำตาลลงไปด้วยใส่น้ำตาลลงไปให้มันมีให้มันมีความหวานแล้วก็มีความซ่าของแอลกอฮอล์เข้าไปในร่างกายของเรา
ค่ะ
เพื่อทำให้เลือดของเราเกล็ดเลือดของเราแข็งแรงขึ้นนะคะแต่ที่สำคัญน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าต้องได้นะให้พยายามกินน้ำเปล่าให้ได้ สามถึงห้า ลิตรให้ได้นะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยถ้าเรากินน้ำเปล่าได้ตอนกลางวันเราจะฉี่ฉี่ฉี่บ่อยๆไม่ต้องตกใจนะอันนั้นคือการล้างการเขาเรียกว่าเราฟอกเลือดแบบอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมาป่วยเป็นโรคไตในอนาคตก็คือเราได้เคลียร์ไตออกขณะตอนกลางวันน่ะได้เคลียร์ยูริกออกจากไตได้เคลียร์ไขมันส่วนเกินออกจากไตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยฉี่ไปเลยตอนกลางวันฉี่ให้ได้มากที่สุดกินน้ำเข้าไปแล้วก็ฉี่กินน้ำเข้าไปแล้วฉี่ไม่ต้องตกใจว่าไม่อยากกินเพราะว่ามันจะฉี่อย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องคิดอย่างนั้นตอนกลางวันฉี่ให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
นะคะแล้วกลางคืนเราจะได้ไม่ฉี่พอเราไม่ฉี่ปุ๊บกลางคืนเราหลับเราก็หลับสนิทหลับลึกพอเราหลับหลับหลับลึกฮอร์โมนของเรามันก็จะจะกลับมาปกติพอฮอร์โมนปกติเลือดเราก็จะกลับมาปกติลมในร่างกายเราก็จะกลับมาปกตินะคะคืออายุยังน้อยมันเปลี่ยนได้เร็วพยายามปรับกันแล้วกันลองลองปรับแบบนี้ดูก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปรับให้กินน้ำนิยามห้าไปก่อนกินน้ำนิยามห้าถ้าเป็นไปได้ก็เอาส่งเม็ดขาวไปให้ลูกกินด้วยก็ได้ค่ะตัวนี้ช่วยได้เร็ว
ค่ะ
นะคะ
เม็ด เม็ดขาวนี่พี่ซื้อไว้ประมาณ สองสาม เดือนแล้วค่ะ มัน มันกินได้ไหมคะ?
ได้ได้ไม่หมดอายุกินได้ตลอดค่ะส่งไปได้เลย
อ๋อ ค่ะ
กินได้แล้วก็ให้เขาไปแกะแกะคลุกกับข้าวก็ได้คลุกกับข้าวร้อนๆกินก็ได้หรือแกะผสมกับนมเปรี้ยวกินก็ได้ค่ะมันจะเพิ่มเกล็ดเลือดและทำให้เขารู้สึกร่างกายมีกำลังมากขึ้นมันมันจะไปช่วยดึงอ่าของเสียออกจากไขกระดูกดึงธาตุโลหะหนักออกจากกระดูกคือเราขณะที่เราดูแลคนป่วยเนี่ยเรานอนนอนดึกเนี่ยเราจะถูกเบิกไขกระดูกไปใช้
ค่ะ ค่ะ
พลังงานสำรองของเราไปใช้เราก็เลยปวดเมื่อยฉะนั้นพอเราเอาตัวนี้เสริมเข้าไปมันจะมีกำลังมากขึ้นจะมีแรงมากขึ้นนะคะและพอตอนที่เราพักมันก็หลับได้ลึกขึ้น
อืม ค่ะ
อืมนั่นแหละ
อย่าง
น่าจะเป็นภาวะที่นอนไม่ค่อยหลับนะคะเนี่ย
ค่ะไม่
อืม
ไม่แน่ใจ ไม่ได้ถามว่านอนหลับดีไหม
อ่าลองถามเขาดูว่าหลับลึกไหมหลับหลับหลับตื่นตื่นหรือหลับสนิทเขามีแฟนไหมล่ะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า มีค่ะ
อ๋อก็อาจจะมีความกังวลเครียด
ค่ะ
ด้วยอันนั้นต้องบอกเขาว่าก็มีแฟนก็ต้องมีแบบเอ่อช่วยดึงกันให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันถ้ามันทุกข์มากๆเราก็ต้องตัดรอบหมายถึงไม่ได้ให้เลิกกันนะคะคือตัดรอบว่าเออเราก็ตัวคนเดียวเราเอาร่างกายเราก่อนเราช่วยอะไรเขาได้เราก็ช่วยแต่ว่าเน้นที่ตัวเราต้องไม่ป่วย
ค่ะ ค่ะ
ตัวเราต้องรอดอย่างเงี้ยค่ะคำว่ารอดนี่คือสุขภาพเราต้องดีเพื่อที่ต่อไปเราจะได้ดูแลเขาได้อะไรเงี้ยค่ะแนะนำเขาไปอย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคมีอะไรอีกไหมคะ
ก็อย่างกาแฟเจ็ดสองกินได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะกินได้กาแฟเจ็ดสองกินได้ตลอดเวลาเลย
อ่า ค่ะ แล้วก็ม
อือหือี
อะไรนะชามิ้นท์ กินได้เนาะ
อืม ชามิ้นกินได้แต่ว่าประเทศเขาครูว่าเขาน่าจะไม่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 ชอบกินชามิ้นเรานะ เขาน่าจะมีชาที่อร่อยกว่าของเรานะ
อืมแต่ชาชนิดไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะกินกินได้เลยเพราะมันเป็นน้ำมันหอมระเหยไงเราใช้น้ำมันหอมระเหยของมันในการดึงพิษออกจากตับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อือหือ
อืม
หรือจะลองให้เอาชามิ้นไปให้เขากินดูก็ได้แต่จริงๆตัวที่ดีที่สุดคือวาตาไลท์ค่ะ
วัตตาไลท์
ชานะ เพราะวาตาไลท์เนี่ยมันจะปรับฮอร์โมนให้ด้วยมันล้างไตให้ด้วยค่ะตัวเนี้ยมันจะ
ชา อืม
คือถ้าเขาถ้าน้องเขามีแฟนให้แฟนเขากินด้วยมันจะซ่อมต่อมลูกหมากซ่อมมดลูกให้ได้ด้วยค่ะวาตาไลท์เนี่ย
วัตตาไลท์นี่มันจะเป็นเม็ดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วพอตอนกินเราก็แกะ เอาน้ำร้อนมาหนึ่งแก้วแล้วแกะหนึ่งแคปซูลใส่ลงไปแล้วละลายละลายแล้วก็จิบกิน ได้เรื่อยๆอ่าฮะ
อืม ค่ะ โอเคโอเค ได้ได้ค่ะงั้นก็ เดี๋ยวจะส่งไปให้ลูกเป็นบางส่วนก่อน
ได้พี่แล้วก็ลองถามน้องเขาดูถ้ามีอะไรถามเพิ่มเติมก็ส่งข้อความมาถามได้เลยค่ะ
ค่ะโอเค ค่ะค่ะ
โอเคนะคะ
ได้ขอบคุณมากค่ะคุณหญิงสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ